สวัสดีครับ ผมเป้ ภูษิต ช้างแก้วมณีครับ MrGayWorldThailand 2024 ครับ เป็นหนุ่มโรงงานมาก่อนเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้ว เป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยนะครับ หรือเรียกว่า Safety Officer ครับ คล้ายๆตำรวจโรงงานดูแลเรื่องความปลอดภัย ได้ดูคลิปคลิปหนึ่งใน TikTok สสครับ พูดในสภา เทคโนโลยีเราเนี่ยมันก้าวไกลไปถึงอวกาศ แต่ทำไมในเรื่องของเพศเนี่ยยังไม่สามารถข้ามไปได้สักที ทั้งที่มนุษย์เราเนี่ยอยู่ข้างๆกัน แต่มองข้ามกันไป มองทางด้านของความหลากหลายทางเพศอะครับ เป็นสิ่งที่ผิดธรรมชาติเราเป็นคนที่ผิดธรรมชาติเหรอ เราเป็นคนผิดปกติเหรอมันไม่ใช่นี่ เราก็เป็นคนปกติทั่วไปมีลมหายใจใช้ชีวิตเหมือนกัน แล้วก็มาได้เจอเวทีนี้ครับ มันมีคำคำหนึ่งที่ผมสนใจก็คือว่ามีความเท่าเทียม ซึ่งผมเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละที่เราค้นหาที่เราอยากจะได้มันอะไรเงี้ยครับ อันดับแรกนะครับเรื่องภาษาก่อนครับก็คือจริงๆแล้วของเป้เองเนี่ยก็ภาษาอังกฤษก็พอสื่อสารได้แต่อาจจะยังไม่เป็นถึง native อันนี้เราต้องไปเรียนรู้ทางด้านของคำศัพท์ที่เป็นเกี่ยวกับด้านของสิทธิ LGBTQ แล้วก็คำศัพท์ที่มันสามารถที่จะทัชใจทางด้านของคณะกรรมการทางนู้นด้วย แต่ว่าเรื่องของสุขภาพร่างกายอย่างเงี้ยเต็มร้อยในเรื่องของรูปร่างหน้าตาก็พัฒนาด้วยครับอาจจะมีการฟิตเนสเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ในส่วนของความรู้ทางด้านของกอง MrGayWorldThailand เนี่ยก็มีทีมงานที่คอยติวกันตลอดเวลาตั้งแต่ในช่วงเก็บตัว เราก็ต้องศึกษาด้วยว่ายุโรปเนี่ยเขามีนโยบายอะไรที่ไปถึงไหนแล้วโซนอเมริกาโซนแอฟริกาอะไรเงี้ยคือเขามีนโยบายอะไรที่สนับสนุน LGBTQ ด้วยมันไม่ใช่ว่าเราแค่ศึกษาประเทศไทยอย่างเดียว เราต้องศึกษาทางด้านของทั่วโลกด้วยอย่างเงี้ยครับ คือผมว่าเสน่ห์ของชาวเอเชียยังอันดับแรกก็คือเป็นรูปร่างหน้าตาอยู่แล้วนะครับเราก็จะขายในเรื่องของรอยยิ้มความเป็นไทยอะไรต่างๆในเรื่องของหุ่นนะผมไม่ได้กลัวนะครับผมรู้สึกว่าเสน่ห์ต่างๆนะมันขึ้นอยู่กับทัศนคติด้วยแล้วก็ผมชอบลักษณะที่ผมเป็นหุ่นลีนแต่ผมคิดว่าหุ่นลีนของผมเนี่ยจะทำไงให้เป็นเสน่ห์ให้กับคนที่มองเราแล้วรู้สึกว่าชอบเราได้บ้างในการประกวดต่างๆเนี่ยของเวที Mr. Gay World เนี่ยจริงๆแล้วเขาจะดูในเรื่องของแคมเปญในเรื่องของเราทำอะไรให้กับ LGBTQ ของเราบ้างในสังคมเรื่องของหุ่นอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญแต่ผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดในเวทีนี้ ต่างชาตินะครับเขามีการยอมรับไปหมดแล้วเนาะกฎหมายทุกสิ่งทุกอย่างเขาแอปพูฟหมดแล้วเขาก็คือมาแก้ไขในเรื่องของจุดบกพร่องเล็กๆน้อยๆมาปรับปรุงแล้วมันก็สามารถทำได้จริงประเทศไทยอะครับพรบสมรสเท่าเทียมครับมันเป็นก้าวแรกและเป็นก้าวที่สำคัญผมก็จะเอาตัวนี้แหละที่ไปบอกกับต่างชาติว่าเนี่ยคุณรู้ไหมเนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยมีในเรื่องของการที่จะเห็นความสำคัญแล้วนะผมเชื่อว่ากฎหมายอันนี้ครับจะทำให้คนไทยเนี่ยเปิดกว้างเรื่องความหลากหลายเพิ่มมากขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นจุดขายของผมที่มองมาที่ประเทศไทยสิประเทศไทยเนี่ยก็จะกำลังที่จะพัฒนาไปแล้วนะ มันก็มีผลวิจัยมาในเรื่องของการกีดกัน LGBTQ ในการทำงานเนี่ย 77% คือเขาไม่ต้อนรับ ถ้าสมมติว่าเพศสภาพไม่ตรงกับคำนำหน้าอย่างเงี้ยครับ ก็จะโดนกีดกันค่อนข้างเยอะ งานโรงงานงานที่จะต้องออกหน้าออกตาครับ งานที่จะต้องคุมคน งานที่จะต้องแบบดูแลคนเงี้ย ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยเปิดรับ LGBTQ อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ผมเคยเจอมา คือนายจ้างเองเนี่ยเขาจะระบุมาเลยว่าไม่ต้องการ LGBTQ ไม่อยากให้ LGBTQ มาทำงานในด้านนี้ อาชีพเนี้ยมันจะต้องแข็งแกร่งคุมคนงานได้ ก็มีรุ่นพี่ผมนะครับที่เป็นเหมือน transgender นะครับเข้าไปทำงานก็จะโดนผู้บริหารเหยียด คือพนักงานไม่สวมใส่หมวก safety รุ่นพี่ไปเตือนอย่างเงี้ยพนักงานก็จะบอกว่าเอ้ยอย่ามายุ่งสิตุ๊ดอะไรเงี้ยเราโดนแบบตอกกลับแบบนี้กลับมาปุ๊บอะจิตใจของคนทำงานมันก็ฝ่อการที่ผู้บริหารเนี่ยยังไม่เปิดใจอะครับแล้วยังไม่เข้าใจในเรื่องของ LGBTQ เขายังคิดว่าแค่ไปทำในเรื่องของการแสดงโชว์ไปทำในเรื่องของงานบริการต่างๆแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยครับ LGBTQ สามารถทำได้ทุกอย่างเลยครับแต่แค่ในเรื่องของการเปิดกว้างอะครับยังไม่มีผมเลยคิดว่าเนี่ยมันเป็นประเด็นที่เราสามารถที่จะช่วยกันแก้ไขได้เลยทำแคมเปญในชื่อว่า Open Door เปิดประตูให้พวกเราเถอะพวกเราเนี่ยมีความสามารถอย่ามองในด้านของเพศอย่างเดียว ผมเองเนี่ยก็ได้ทำข้อมูลประมาณเกือบอาทิตย์นะครับประมาณ 73 บริษัททั่วประเทศไทยอะครับมีการเปิดกว้างและเปิดรับ LGBTQ ผมก็เลย list บริษัทอะไรบ้างที่เขาเปิดรับ LGBTQ เป็น step แรก step ต่อไปครับก็จะมีบางบริษัทอะครับเขามีนโยบายที่ เวลาเราอยู่ร่วมกันกับ LGBTQ เนี่ยเราจะต้องมีพฤติกรรมอย่างไร คนที่มาทำงานในโรงงานนะครับก็คือมาจากหลากหลายมุมมองเขาอาจจะยังไม่เคยสัมผัส LGBTQ ก็อยากให้แบบว่าพวกเขาเข้าใจผมก็เลยทำคลิปวิดีโอที่อยู่ร่วมกันกับ LGBTQ และปรับทัศนคติอย่างไรบ้าง ตอนนี้ครับก็มีทางด้านของเน็ตไอดอลที่มีความสามารถค่อนข้างเยอะ ผู้บริหารที่เป็น LGBTQ อย่างเช่นคุณแอนจักรพงศ์มันทำให้เห็นแล้วว่า LGBTQ เนี่ยสามารถทำอะไรหลายอย่าง ผมคิดว่ามันเปิดกว้างมากขึ้นแล้ว แต่ตรงเนี้ยมันจะทำไงให้ผู้บริหารนะได้เห็นว่าเนี่ย LGBTQ เนี่ยมันมีความที่สามารถที่จะไปไกลมากกว่าที่จะแสดงอย่างเดียวนี้ครับ เรามีตัวอย่างของบริษัทของต่างประเทศอยู่ เขาเปิดรับโดยที่ไม่ได้ระบุเพศเลยครับ แต่ว่าจะมีสวัสดิการแยกไปต่างหากว่า สมมติคุณเป็น LGBTQ มาสมัครโรงงานเราเนี่ย คุณก็จะรับอะไรบ้างเหมือนเพศชายและเพศหญิง เขาก็จะมีการบอกในเรื่องของการอยู่ร่วมกันกับ LGBTQ ก็คือจะต้องอยู่อย่างไรบ้าง การที่จะมาอยู่ร่วมกันน่ะเรามีความหลากหลายเพิ่มมากขึ้น และเราจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรเหมือนเคารพซึ่งกันและกันมากขึ้น ผมอยากให้ทางด้านของบริษัทในประเทศไทยที่อยากจะเปิดกว้างทางด้านในการรับ LGBTQ ครับสามารถที่จะศึกษาของในเรื่องของต่างประเทศได้ ผมทำงานโรงงานอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะมีทางด้านของรางวัล โรงงานสีขาวโรงงานอุตสาหกรรมดีเด่นแล้วก็ในเรื่องของ ISO ดีเด่นเนี่ยปรับเปลี่ยนใหม่บ้างกลุ่มโรงงานหรือบริษัทไหนที่มีในด้านของนโยบายของ LGBTQ อย่างชัดเจนมีกฎระเบียบมีนโยบายต่างๆที่พัฒนาทางด้านของ LGBTQ ผมอยากให้บริษัทนั้นน่ะคือได้รับรางวัลด้วยเหมือนเป็นมาตรฐานอย่างหนึ่งที่ถ้าสมมติว่าคุณได้รางวัลเนี้ยแสดงว่าบริษัทคุณเนี่ยยอมรับในความหลากหลายทางเพศนะไม่ได้กีดกันความหลากหลายทางเพศว่าเป็นสิ่งไม่ดีอย่างเงี้ยจริงๆแคมเปญเนี่ยครับผมก็อยากจะเสนอไปที่ประกวดที่อังกฤษด้วยผมรู้สึกว่าในเรื่องของการเปิดกว้างให้ LGBTQ เนี่ยเข้าทำงานนะมันก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องดำรงไว้ด้วยแล้วก็ผมคิดว่า LGBTQ เนี่ยสามารถพัฒนาประเทศได้ด้วยในทุกๆด้านในหลายๆอาชีพด้วยตอนนี้เราเรียกร้องในสิทธิอะไรต่างๆมากมายของ LGBTQ เนี่ยแต่มันจะต้องมีการร่วมมือกันอย่างจริงจังของทั้ง3ภาค ภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ทางด้านของประชาชนด้วยมันถึงจะเกิดขึ้นได้ คือมันเป็นก้าวที่สำคัญและเป็นก้าวแรกเนาะก็คือมันไม่ใช่แค่พวกเรา LGBTQ อย่างเดียวพรบสมรสเท่าเทียมเนี่ยเหมือนประทับตาพวกเราว่าพวกเราคือสิ่งที่ถูกต้องของสังคมนะพวกเราไม่ใช่สิ่งผิดธรรมชาติอะไรต่างๆสำหรับคนที่ยังไม่เปิดใจและไม่เข้าใจผมอยากให้เคารพอย่างน้อยคุณก็ต้องเคารพกฎหมายแต่ว่ามันยังมีกฎหมายตัวอื่นที่เราจะต้องผลักดันอีกต่อไปอย่างเช่นของ sex worker ครับก็คือเราก็มีการผลักดันให้ถูกต้องตามกฎหมายซึ่งตอนนี้ฝรั่งเขาก็มองว่าทางด้านของประเทศไทยเนี่ยมี sex worker เยอะนะแต่ยังไม่ถูกต้องตามกฎหมายถ้าวันไหนที่กฎหมาย sex worker เนี่ยมันมีการถูกต้องตามกฎหมายแล้วว่าหรือสิ่งต่างๆที่มันถูกต้องแล้วเนี่ยผมคิดว่าต่างชาติเขาก็คงไม่สามารถที่จะมาว่าเราได้เพราะว่าทางด้านของประเทศไทยเนี่ยเราปกป้องทางด้านของ LGBTQ อย่างแท้จริง